ในทุกธุรกิจนะครับเรามีคำถามมากมายชวนปวดหัวให้เราต้องตอบในทุกๆวัน เราจะยิง ad หาใครดี ลูกค้าเราคือใคร เราควรจะเอาของไปขายใคร อะไรคือสินค้าที่ทำรายได้ให้เรา ถ้าคุณสามารถเอาข้อมูลมาใช้ตอบคำถามทางธุรกิจได้ ตัดสินใจได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเสมอ คุณจะสามารถทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น การทำ dashboard นะเป็นเครื่องมือชั้นดีเนาะที่จะช่วยให้ทุกๆคนในองค์กรนะครับสามารถเข้ามาดูข้อมูลได้ง่ายๆว่าตอนนี้ยอดขายเราเป็นยังไง ตอนนี้คอนเทนต์ที่เราลงไปในการทำ marketing ส่งผลยังไงกับเราบ้าง เราจะได้เอาข้อมูลตรงนี้มาประกอบการตัดสินใจของเรา และสามารถวางกลยุทธ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโตได้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ Google Data Studio เป็นเครื่องมือที่เหมาะมากๆสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในทีมอะไรนะครับ การเอาข้อมูลมาใช้จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเสมอ ถ้าคุณอยู่ทีม Marketing คุณอาจจะอยากเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ว่าทำคอนเทนต์แบบไหนถึงจะถูกใจลูกเพจของคุณ ถ้าคุณอยู่ทีมเซลล์คุณอาจจะอยากรู้ว่าลูกค้าคนไหน ซื้อของคุณเยอะซื้อของคุณน้อย คนไหนมีโอกาสจะกลับมาเป็นลูกค้าคุณอีก ถ้าคุณอยู่ในฝั่งธุรกิจ คุณอาจจะอยากวิเคราะห์ว่าตกลงผลิตภัณฑ์อันไหนเป็นสินค้าขายดี คุณควรจะขายอะไรมากขึ้น คุณควรจะทำบริการอะไรใหม่ ในคอร์ส Mastering Google Data Studio นะครับ ทุกคนจะได้เรียนตั้งแต่พื้นฐานเนาะไปจนถึงการสร้าง report แบบยากๆนะครับ รวมไปถึง Case Study แล้วก็ฝึกฝนการลงมือทำ โดยเราจะเริ่มสอนตั้งแต่การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะครับ การสร้าง Data Source นะ การเอาข้อมูลรวบรวมจากหลาย ๆ แหล่งเข้ามาใช้ใน Google Data Studio ในหัวข้อของการสร้าง Report เราก็จะสอนกัน Step by Step นะครับ ตั้งแต่การสร้างกราฟ การใช้ปุ่มต่างๆ เพื่อควบคุมหน้าตาแดชบอร์ดของเรา ไปจนถึงการแชร์ report ในรูปแบบต่างๆ และที่สำคัญที่สุดนะครับคือเนื้อหาในส่วน Advanced ที่เราจะมาสอนทุกคนสร้าง Metrics หรือตัวเลขที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการสร้างกราฟที่เกิดจากการ blend เนาะเอาข้อมูลหลาย ๆ ชุดมารวมกัน โดย Case Study ที่เรานำมาให้ทุกคนได้ฝึกทำกันนะครับก็จะเป็นข้อมูลยอดขายจาก Lazada นะครับให้ทุกคนมาลองวิเคราะห์ดูว่าอะไรคือสินค้าขายดีของเราเนาะยอดขายของเรา week นี้เทียบกับ week ที่แล้วมันเป็นอย่างไรนะครับอีกหนึ่ง Case Study ก็จะเป็นข้อมูลจาก Facebook Page นะให้เราได้ลองมาฝึกวิเคราะห์นะครับว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ทำแล้วมันโดนทำแล้วมันปัง Marketer จะได้สามารถเอาตรงนี้ไปต่อยอดทำแดชบอร์ดใช้ในทีมของตัวเองได้ ด้วยกว่า 70 วิดีโอคลิปความยาวรวมกันกว่า 10 ชั่วโมง รวมถึง Case Study ต่างๆ ให้คุณได้ฝึกฝนลงมือทำ เรียกได้ว่าคอร์สนี้เป็นหนึ่งในคอร์ส Google Data Studio ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตลาดในตอนนี้ มั่นใจได้ว่าเรียนจบไปคุณจะสามารถทำแดชบอร์ดเพื่อมาช่วยธุรกิจของคุณได้ทันที หากคุณไม่อยากพลาดโอกาสในการนำข้อมูลมาช่วยเพิ่มยอดขาย ลดต้นทุน หาลูกค้าใหม่ๆ สมัครเรียนกับเราได้ที่ Skooldio Studio ของคนอยาก Upskill และพบกันในคอร์สครับ